สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่อง Coco Smile นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีนะครับ ตรวจเช็คระบบเสียงนะครับ และระบบสั่นของเครื่องนะครับ สำหรับบางคนนะครับที่มีปัญหานะครับ บางทีนะครับมีคนโทรเข้ามานะครับ หรือว่าโทรไลน์เข้ามานะครับ มัน ไม่มีเสียงนะครับ หรือว่า มันไม่สั่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีเช็คระบบเสียงนะครับ แล้วก็ระบบสั่นของตัวเครื่องนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปซ่อมที่ร้านนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้ามาที่ โทรศัพท์ของเราก่อนนะครับ คือ เอาไว้โทรออกนะครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ พอเรากดเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรากดนะครับ ดอกจันนะครับ แล้วก็ สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็กด0นะครับ แล้วก็ดอกจันนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ กดแล้วก็จะมาขึ้นที่หน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คนะครับ เช็ค2อย่างนะครับ ก็คือนะครับ นี่ครับ speaker นะครับ speaker นี่ก็คือ ระบบเสียงนะครับ เวลามีคนโทรเข้ามานะครับ มันก็จะต้องดังนะครับ แล้วก็อีกอันนะครับ ก็คือนะครับ vibration นะครับ ก็คือเช็คระบบสั่นนะครับ ของมอเตอร์นะครับ ว่ามอเตอร์ เสียนะครับ หรือว่า ทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ให้เรามากดที่นะครับ กดที่คำว่า speaker ก่อนนะครับ ถ้ากดนะครับ แล้วมันมีเสียงดังนะครับ แสดงว่าระบบเสียงเราเนี่ยยังโอเคอยู่นะครับ ลำโพงเรานะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ให้เรามาเช็คที่ ระบบสั่นของเรานะครับ vibration นะครับ แตะเข้าไปนะครับ ถ้าแตะนะครับ ถ้าเราแตะ vibration นะครับ แล้วมัน สั่นนะครับ ตัวเครื่องมันยังสั่นนะครับ แสดงว่า มอเตอร์นะครับของเรานะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ถ้าเราเช็ค2ตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเรายังมีปัญหานะครับ มันไม่มีเสียงนะครับ เวลาคนโทรนะครับ ไม่มีเสียงเรียกเข้านะครับ กับไม่สั่นนะครับ เพื่อนๆนะครับ ลองไปเช็คที่ การตั้งค่านะครับ ในรูปเฟืองนะครับของเครื่องของเราก่อนนะครับ โทรศัพท์ที่ผมใช้นี่ก็คือเป็นรุ่น Samsung นะครับ ถ้าเพื่อนๆ2ตัวนี้ไม่ดังนะครับ เสียงเรียกเข้าไม่ดังกับมันไม่สั่นนะครับ ลองไปดูที่การตั้งค่านะครับ บางทีเพื่อนๆอาจจะไปกดปิดไว้นะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ในการตรวจเช็คนะครับ ระบบเสียงเรียกเข้านะครับ แล้วก็ระบบสั่นของมอเตอร์นะครับของเครื่องนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์นะครับ กดถูกใจนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่องนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ที่ผมจะทำลงในช่องทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ